ต้อนรับกลับเข้าสู่การแข่งขันกับโจทย์เพลงแดนซ์ในสัปดาห์ที่สองของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
ครับผมกำลังระอุเลยทีเดียวฮะกับการแข่งขันของเราในวันนี้เราไปต่อที่คนต่อไปเลยดีกว่านะฮะสาวมาเท่คนนี้จะมากับเพลงแดนซ์ของคุณแคทริยาอิงลิชนะครับท้าพิสูจน์
ฮะ
สต๊อป หมายเลขห้า
Hey, come on. ความเป็นจริงที่ยังไม่มีการพิสูจน์เธอเองจะสรุปได้ไง ฟังที่เขาพูดมายังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพูดจาเราเองยังไม่เคยจ้องตา เธอจะรู้ได้ไง อะไรที่มันจริงไม่จริงได้ยินมาแค่ไหน อะไรที่เขาว่ากันไว้อย่าปักใจง่ายได้ อะไรที่มันเป็นตัวฉันได้ยินมาแค่ไหน ฉันไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากจะเชื่อฉัน มา มาเลยจะให้เธอได้ค้นไปถึงหัวใจ เลย เข้าใกล้ๆกันมาพิสูจน์มา มาเลย แค่ข้องใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย ฉันจะให้เธอมาพิสูจน์ S T O P Era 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 รู้ถึงใจเมื่อไร บอกอีกครั้งคิดยังไง ยอมให้เธอก้าวเข้าไป เปิดใจฉันดู Yeah, yeah, yeah. มา มาเลยจะให้เธอได้ค้นไปถึงหัวใจ เลย เข้าใกล้ๆกันมาพิสูจน์มา มาเลย จะข้องใจตรงไหนมาดูให้เคลียร์เลย ฉันจะให้เธอมาพิสูจน์
หมายเลขห้า สต๊อปเนี่ยกับเพลงท้าพิสูจน์นะฮะโอ้ยมาแบบเซ็กซี่แล้วก็เท่มากเลย สต๊อปวันนี้นะฮะชุดสวยมากๆเลยค่ะอืมนะฮะอ่ะพี่เพชรครับเป็นยังไงบ้าง สต๊อปวันนี้
นึกแล้วต้องเรียกพี่คนแรก
<laughs> จะเหลือเหรอ
<laughs> จะขอแก้พิธีกรนิดหนึ่งที่บอกว่าใครนะเป็นเจ้าภาพ Week Dance รู้จักคำว่าเจ้าภาพร่วมไหม
อ๋อ
เซ็กซี่มากๆนะครับเซ็กซี่จริงๆแล้วก็ดูเพลินนะครับ ไม่เคยดูอะไรเพลินอย่างนี้มาก่อน วันนี้พูดพูดได้เต็มที่เมียไม่อยู่ สต๊อปมีการ perform ที่ดีมากๆนะครับเหมือนมีอ่าเนี่ยพูดอะไรประโยคนึงก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกัน นะครับเป็นมีมีการ perform ที่ดีแล้วก็มันมันดูมันดูลงตัวใช่ไหมถ้าจะให้พี่มีเรื่องติก็คือจริงพี่ไม่อยากจะติเพราะว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเพราะว่าร้องเพลงเร็วๆจะต้องเต้นไปด้วยเนี่ยเสียงร้องมันก็แกว่งใช่ไหมแต่ถ้ามันมันปรับปรุงตรงนี้ได้เนี่ย มันมันมันก็จะดีแล้วก็ เซ็กซี่มาก
โอ้โห
เสียงอ่อนเสียงหวานนะพี่
เออเสียงพี่กระเส่ามากเลยอะครับ <laughs> ให้พี่ให้พี่พักแป๊บหนึ่งนะอ่ะพี่โจพี่โจ
ก็ถ้าเผื่อว่าเป็นผู้ชายจะใช้คำของพี่มาว่าแข็งแรง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงขอพูดว่าเร้าใจนะครับ โอ้โห สต๊อป สต๊อปเต้นได้เร้าใจมากพี่เป็นห่วงปอดหนูที่สุดตอนเต้นคอนกระแทกอย่างนี้ อันนี้ถ้าไปภาษาระบำเนี่ยเขาจะเรียกว่า isolation คือการแยกประสาทสัมผัสระหว่างข้างบนและข้างล่างให้ไม่เหมือนกัน คุณทำได้ยอดเยี่ยมและสมบูรณ์แบบที่สุดในวันนี้นะครับ การร้องเพลงเอาอยู่นะครับพี่อยากให้พี่เพชรขึ้นมาเต้นสักทีได้รู้ว่าเวลาต้อง control เสียงเวลาเต้นมันเป็นยังไง เออ มันไม่จะต้องสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มหรอก week นี่เขา week dance พี่เข้าข้างพี่ไม่สนเรื่องเสียงพี่สนเรื่องเต้นเพราะถ้าแบบ week เต้นเต้นต้องมาเป็น number one และสต๊อปก็เป็น number one เหมือนกัน
เออ พี่มาครับ
สต็อปนี่เป็นคนที่แสดงศักยภาพได้แบบว่าหลากหลายให้เราได้เห็นทีเดียว ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาตอนเปิดตัวก็ทำได้ดีมากๆ คุณเท่ที่สุดเลยในวันนั้น แล้วพอมาวันที่สองคุณก็ส่งเสียงร้องได้อย่างแบบว่าประทับใจแล้วก็จับใจมากๆเลยทีเดียว ถึงจะมีบางอย่างที่แบบว่ามันดู ตื่นเต้นหรือมีความกดดัน แต่วันนี้เนี่ยยังไม่เข้าใจว่า ผู้เข้าแข่งขันหลายๆคนคงจะกินยามาดีโอ้แม่เจ้าต้องขอบอกเลยนะว่าทำได้อย่างแบบว่าประทับใจมากๆเลยทีเดียว ความเท่คุณก็ทำได้ความเซ็กซี่คุณก็ทำได้คุณมีศักยภาพรอบด้านอย่างเงี้ย ดิฉันอยากให้ เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ในรอบลึกๆของการแข่งขัน The Star จริงๆ เพราะว่าเราจะได้เห็นอะไรที่มันแบบว่า เป็นความแบบ สนุกสนานเป็นความที่สร้างความ แกร่งของผู้หญิง แล้วเราใจเหมือนอย่างที่พี่บอก beatbox ดีมากเลยดิฉันชอบมากเลย beatbox I love ตุ๋ย
ขอบคุณพี่มาร์คครับ
พี่เจครับ
พี่เจครับ
ว่าอย่างไรบ้างครับ Stop
พี่เพชรเมียเมียพี่ไม่อยู่อะ แต่เมียผมอยู่อะผมเลยดูดูเพลินไม่ได้ก็คือเมื่อกี้ดูบอกตรงว่าอึ้งนะฮะตอนแรกออกมาก็แบบโหยเด็กคนนี้แข็งแรงจังเลยนะฮะแล้วที่สำคัญเดี๋ยวความเซ็กซี่อย่างที่ทุกคนก็เห็นรู้สึกชอบนะโดยเฉพาะตอนมา beatbox เมื่อกี้ผมชอบ โอ้โหมันมันเร้าใจมัน stop ในใจเจเจตลินทันทีเลยแบบ
เน่
และที่สำคัญเนี่ยเมื่อกี้ดูจากน้องแบบแล้วเต้นด้วยร้องด้วยก็มีความแข็งแรงแต่อยากให้ไปเพิ่มเติมความแข็งแรงแล้วลองน้องเป๊ะแน่นอนจบจากที่นี่ไปนะเป๊ะแน่นอนครับผม
ขอบคุณมากครับพี่เจครับ นั่นคือความคิดเห็นจากเซเลบของเรานะฮะท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบสต๊อปนะฮะและยังไม่ไม่อยากให้เธอต้องหยุดความฝันลงนะฮะส่งคะแนนคุณมาได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขห้าแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจันสี่เก้าสามศูนย์ตามด้วยหมายเลขห้าหลังจากนั้นกดโทรออก สต๊อปหมายเลขห้าขอบคุณสต๊อป